สวัสดีครับพบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ มาดูหุ้นน่าสนใจประจำวันที่สามนะอ่าผมไป ดูหุ้นที่ยังเป็นขาขึ้นมานะ ที่ยังเป็นขาขึ้นมานะครับสำหรับ ช่วงเวลาที่เซ็ตลงแบบนี้ก็ยังมีหุ้นที่มันยังแข็งแกร่งกว่าอยู่นะ ก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ ตัวแรก ที เอ็ม ไอ นะ ที เอ็ม ไอ ก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นแนวรับอยู่ที่สองบาทยี่สิบแนวต้านอยู่ที่ สองบาทห้าสิบสอง สองบาทแปดสิบสองนะครับสำหรับใครที่ มีของก็วาง stop loss ที่สองบาทยี่สิบนะ ส่วนใครที่ อยากจะตามก็ตามได้แหละนะครับ ตามก็ตามได้นะสำหรับตัวนี้เห็นไหม pattern ขึ้นชัดเจนเนาะ หรือว่าจะรอให้เขาย่อลงมา ต่อราคาลงมาก่อนก็ได้นะครับ อืม นะมันยังเป็นสีเขียวอยู่ก็ยังมีโอกาสขึ้นต่อไปได้นะครับ ตอนนี้ปิดอยู่ที่สองบาทสี่สิบสี่นะ ถ้าถึงแนวต้านก็อีก เท่าไหร่ สี่ช่องนะสี่ช่องนะครับ เอาหรือเปล่าอ่ะพิจารณากันดูนะ ตัวถัดมาครับอ่า ตัวนี้เหมือนกันเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะ เป็นแนวโน้มขาขึ้น ผมไม่ได้ เออสแกนหามาอย่างเดียวนะ แนวรับตรงนี้ นะครับ แนวต้าน สามสิบสี่บาท แล้วก็สามสิบห้าบาทตามลำดับนะครับ อืม ตัวนี้ก็ยังมีแก็บอีกหนึ่งบาทสองบาทเนี่ยเอาไหมก็ลองพิจารณาดูนะครับสำหรับตัว ถัดมา บี ที เอส นะครับ อืม เด้งขึ้นมาแล้วนะครับ คนที่มีของ ก็ วาง stop loss ไว้ที่ เจ็ดบาทห้าสิบนะเจ็ดบาทห้าสิบแนวต้านแข็งๆอยู่บริเวณเจ็ดบาทแปดสิบห้า แปดบาทนะครับ ถ้าขึ้นไปได้ก็มีโอกาสขึ้นไป ที่ ไฮ ก่อนหน้านั่นก็คือ แปดบาทยี่สิบห้านะครับ แต่ว่าแนวต้านค่อนข้างเยอะนะ ทรงเขาเหมือนกับ เอ โอ ที นะ มัน ลงมาแล้วก็เด้งไต่ขึ้นมา แต่แต่ก็ไม่เหมือนสักสักทีเดียวเพราะว่าไอ้ตัว บี ที เอส เนี่ย แนวโน้มขาลงมาตลอดนะครับ แต่ว่าถ้ายืนบริเวณนี้ได้ก็มีโอกาสขึ้นไปนะ ก็มีโอกาสว่า จุดนี้เป็นจุดที่ กลับตัวนะเป็นจุดกลับตัวเป็นจุดต่ำสุดของ ของที่เขาเคยมีมาแล้วล่ะนะครับสำหรับตัวนี้เห็นไหม ลงมาถึงตรงนี้เลยนะครับ บี ที เอส เนาะ อืม ถัดมา เอ โอ ที นะครับอ่าที่บอกว่าเฮ้ยมัน มันสวยมันสวยเห็นไหมเริ่มกลับมาแล้วนะครับ จะเป็นตัว V แบบนี้หรือเปล่านะ เออเป็นตัว V แบบนี้หรือเปล่าลอง ดูกันนะครับสำหรับใครที่ มีของแล้วนะวาง stop loss ไว้ที่ เจ็ดสิบเอ็ดบาทห้าสิบสตางค์แนวต้าน อยู่ที่บริเวณ เจ็ดสิบห้า บาทถึง เจ็ดสิบห้า บาทถึง เจ็ดสิบหกบาทยี่สิบห้าสตางค์โซนนี้แหละ นะครับโซนบนตรงนี้นะ อ่า ถ้าใครอยากเทรดตัวนี้ผมก็ มองว่าน่าสนใจนะรายใหญ่เริ่มเข้ามาแล้วด้วยนะครับสำหรับตัว เอ โอ ที เนาะ ถัดมา InTouch นะครับ InTouch รูปร่างไม่แน่ใจว่าจินตนาการเหมือนผมไหมเห็นไหม มันจะเป็นแบบนี้ นะครับ Invert Head and Shoulder ถูกไหม ก็มีโอกาสขึ้นไปทดสอบที่ High เดิม นะครับที่ เจ็ดสิบแปดบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์นะลองดูนะครับแต่ว่าเงื่อนไขมันจะขึ้นไปตรงนั้นได้มันต้องผ่าน เจ็ดสิบห้าบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์นะเจ็ดสิบห้าบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์นะครับ อืมตัวนี้ก็มองว่า ใช้ได้ใครที่มีหุ้นอยู่แล้ว วาง stop loss ไว้ที่เจ็ดสิบสี่บาทนะ ถัดมานะครับ แอล เอช พี เอฟ นะครับ อ่าตัวนี้ ขึ้นมาละ ขึ้นมาแล้วก็ sideway ไป ขึ้นมา sideway นะครับมาลองดูนะว่าถ้า ทะลุ sideway ตัวนี้เนี่ยมีโอกาสไปต่อที่ เจ็ดบาท สิบห้าสตางค์เลยนะเจ็ดบาทสิบห้าสตางค์มีสองทางเลือกนะครับนักลงทุน รอให้มันทะลุ หกบาทแปดสิบให้ได้ก่อนทะลุหกบาทแปดสิบได้ปุ้งก็มีโอกาสไปข้างบนนะครับแต่ว่าถ้าไม่สามารถทะลุผ่านได้ ถ้าไม่สามารถทะลุผ่านได้เขาก็จะ sideway อยู่ในกรอบนี้นะ เราก็มารอแถว หกบาทสี่สิบห้าอีกรอบหนึ่งนะครับหกบาทสี่สิบห้าอีกรอบหนึ่งนะสำหรับตัวนี้ ถามว่ารายใหญ่มีไหมเพียบนะครับรายใหญ่เข้ามาละเริ่มเข้ามา รอบนี้มีโอกาส มีโอกาสที่ดันทะลุได้นะเนี่ย มีโอกาสที่จะดันทะลุได้นะครับ ลองดูนะเอาไปทำเป็นการบ้านต่อนะ ตัวนี้ ทะลุ หกบาทแปดสิบได้น่าสนใจนะครับแนวต้านถัดไปคือเจ็ดบาทสิบห้า ตัวถัดมา ซี พี โอ ขึ้นมาอยู่ในกรอบบนแล้วนะครับนั่นหมายความว่ามีโอกาสเป็นแบบนี้ นะครับมีโอกาสเป็นแบบนี้นะ มีโอกาสเป็นแบบนี้นะครับนั่นหมายความว่า ถ้า จะเข้าเทรดก็เข้าได้นะครับเราวาง stop loss ไว้ที่ แถว หกสิบสองบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์หกสิบสองบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์เพื่อเอาไปขายที่หกสิบเจ็ด เจ็ดสิบ เจ็ดสิบสามตามลำดับนะสำหรับตัว ซี พี โอ นะโอ้ไม่มาถึงตรงนี้ รายใหญ่เริ่มเข้านิดหน่อยนะรายใหญ่เริ่มเข้านิดหน่อยนะครับอืมก็ถือว่าโอเคถัดมาสิรินะครับอ่าหลังจากที่ย่อตัวลงมานะครับที่ลงมาที่แนวรับก็ขึ้นต่อนะจังหวะนี้คืออย่างที่ผมบอกครับคือว่าเอ่อถ้าอยากถือ long term อยากถือนานๆเนี่ยถือไปเลยนะครับสิริเนี่ยเห็นไหมเพราะว่ามันเป็นแนวโน้มขาขึ้นตั้งแต่ time frame มันอ่ะมันย่ออะไรก็ช่างมันนะครับเพราะว่ามันมีโอกาสขึ้นไปตรงนี้เห็นไหมเห็นไหมครับตรงนี้สิริเนี่ยสองบาทสี่สิบแปดนะครับอืมมันมีโอกาสขึ้นไปตรงนั้นครับเนี่ยรายใหญ่ยังไม่ได้ออกเลยนะใน time frame ใหญ่ๆนะครับใน time frame ใหญ่ๆเนี่ยยังเฉยอยู่เลยเนี่ยเห็นไหมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าเราจะเทรดในเราต้องต้องเลือกดีๆว่าเฮ้ยตัวนี้เนี่ยเราเทรดในลักษณะไหนนะเป็นแบบเทรดเป็นเล่นรอบหรือว่าเทรดแบบ <coughs> ถือยาวนะอ่านะครับถ้าถือยาวเราก็ไปไม่ต้องมาดูแล้ว time frame day time frame หนึ่งชั่วโมงสี่ชั่วโมงครับถ้าจะถือยาวจริงๆก็ไปดู week ดูมันไปเลยนะนะครับตัวนี้สิริก็ใครที่มีหุ้นนะครับก็ถือต่อไปเนาะแล้วก็ถ้าใครเทรดเป็นรอบนะที่ซื้อมาตั้งแต่ห้าเนี่ยหนึ่งบาทห้าสิบแปดสตางค์มาเนี่ยก็ก็เนี่ยแหละแนวต้านอยู่ที่หนึ่งบาทเก้าสิบแปดนะหนึ่งบาทเก้าสิบแปดแล้วก็สองบาทสิบสองตามลำดับนะครับแต่ว่าส่วนตัวผมมองว่าถ้าจะถือจริงๆถือไปให้ถึงนู่นเลยนะครับสองบาทสี่สิบแปดนะอืมตัวสิรินะครับเห็นมาทรงเหมือนกันสิริไหมเหมือนกับสิริไหมแต่ว่าอันนี้ต่างเลยคือว่าตัวนี้เป็น all time high นะครับ เอ พี เนี่ย all time high ไปแล้วนะเป้าหมายก็คือสิบสามบาทห้าสิบ สิบสามบาทห้าสิบผ่านได้ก็นู่นเลยนะสิบเก้าบาทหกสิบนะครับสำหรับตัวนี้อืมนี้ก็สวยนะสวยนะครับตอนนี้สองเขียวแล้วด้วยนะสองเขียวอืมใครที่มีหุ้นก็วาง stop loss ไว้ที่สิบสองบาทสิบสองบาทแนวต้านสิบสามบาทห้าสิบถัดมาซาบีน่านะซาบีน่าก็เป็น all time high ไม่ใช่นะยังนะยังนะ โอเค ซาบีน่า พยายามขึ้นมาทดสอบ บริเวณตรงนี้ หลายวันแล้วนะ หลายวันแล้วแต่ว่ายังไม่ผ่านนะครับยังไม่ผ่าน ถ้าผ่านได้ก็ นู่นเลยยี่สิบเก้า สามสิบสามนะครับตัวนี้ผม ดูแล้วเนี่ยรายใหญ่ก็เข้าด้วยนะมีโอกาสนะรอบเนี้ย ถ้าดูจากกราฟนะมีโอกาสที่จะทะลุได้นะครับอืม สำหรับใครที่สนใจก็ลองดูนะครับสำหรับตัวซาบีน่านะ นี่มีสองเขียวแล้วด้วยนะครับสองเขียว ใครที่มีของอยู่แล้วก็วาง stop loss ไว้ที่ยี่สิบห้าบาทยี่สิบห้าสตางค์ สุดท้ายนะครับสุดท้ายเซเป้อันนี้ all time high นะ all time high นะครับเซเป้ อ่ะตัวนี้รายใหญ่ ยังอยู่เต็มนะครับรายใหญ่ยังอยู่เต็มนะ อ่า แล้วก็แนวต้าน หกสิบสามบาทเจ็ดสิบห้าแล้วก็แปดสิบตามลำดับซึ่งรอบนี้มองว่า มีโอกาสทะลุนะมีโอกาสทะลุหกสิบสามบาทเจ็ดสิบห้า ได้นะครับมีโอกาสทะลุหกสิบสามบาทเจ็ดสิบห้าได้ <coughs> ก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับตัวเซเป้ใครที่ มี หุ้นแล้วนะวาง stop loss ไว้ที่ อันนี้ลึกไปเนาะ ห้าสิบหกบาทนะครับแนวต้านหกสิบสามบาทเจ็ดสิบห้าแล้วก็แปดสิบบาทตามลำดับนะครับอ่ะโอเค ก็ประมาณนี้นะหุ้นที่มันแข็งแกร่งกว่าตลาดนะครับลองเอาไป เลือกดู ประกอบการตัดสินใจดูงบดู อะไรที่ทางนักลงทุน ใช้เป็น trade setup นะครับประกอบนะอันนี้ก็สแกนหาหุ้นมาให้นะโอเคถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับแล้วก็สำหรับใครที่อยากได้ อ่าเขาเขาเรียกว่าอะไรนะ ค่าคอมมิชชั่นแบบ วี ไอ พี นะก็สามารถสมัคร ใต้ลิงก์ได้เลยนะครับก็จะ อ่าค่าคอมก็จะถูกกว่าทั่วไปนิดหน่อยนะครับไม่นิดหน่อยเราก็เกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะโอเควันนี้คงประมาณนี้ครับสวัสดีครับ